บทที่ 6 นะครับ เป็นเรื่องของ tree นะครับ เรื่องของโครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้นะครับ คือ tree เนี่ย มันจะมองที่โครงสร้างที่รากครับ ดูที่รากของต้นไม้นะครับ ก็คือเราจะมีรากจุดเริ่มต้นถูกไหมครับ เป็น root ของมันครับ ครับ รากของมันเนี่ยครับรากของต้นไม้สามารถแตกแขนง ไปได้ถูกครับ หลายทาง ครับ ครับ แต่ละส่วนก็สามารถแตกไปได้หลายจุดครับ ก็คือดูเป็นปมของรากนะครับ ครับ มันมองไงเป็นต้นไม้เลยครับ ก็คือ เดานะครับ คิดว่าจะมองตรงนี้นะครับ ครับ ครับ นี่คือข้างบนต้นไม้ ข้างบนเป็นต้นไม้ครับ ตรงนี้คือรากครับ ก็คือแตกจากจุดเริ่มต้นนะครับ คือรูท ปะ มองต้นไม้ มองเป็นต้นไม้ครับ ตรงส่วนเนี้ย จุด แรกสุดที่เราเข้าถึงได้นะครับ เรียกว่ารูท ถูกครับ แต่ละปมตรงนี้ครับ เรียกว่าโหนด เรียกว่าโหนดนะครับ ต้องมีทิศทางแสดงนะครับ ว่าเป็นยังไง ถูกครับ ชั้นนี้เป็นโหนด A นะครับ โหนด B โหนด C โหนด D ถูกครับ โหนด E นะครับ เราจะเรียกว่า A เนี่ยเป็นพ่อของ B นะครับ ครับ A เป็น parent ของ B A เป็น parent ของ B นะครับ ก็คือ มีทิศทางจาก A มา B นะครับ ถ้าเราวาดเนี่ยจะวาดเป็นระดับถูกไหมครับ ถ้าเราวาดเป็นระดับจะมองง่ายนะครับ ก็คือตัวที่อยู่บน ตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็น parent ของมันนะครับ ครับ เราจะเรียกว่า B เนี่ย เป็นลูกนะครับ ก็คือเป็น child ของ A นะครับ ในเมื่อมันเป็นต้นไม้เนี่ย ต้นไม้คือ กราฟที่ไม่มีลูปนะครับ ครับ คือกราฟที่ไม่มีลูปคือไม่มีเส้นสีแดงนะครับ ถ้าต้นไม้เนี่ยมี V node นะครับ ก็จะมีเส้นเชื่อมแค่ V -1 เส้น ครับ มี V node ก็คือจะมีเส้นเชื่อมแค่ V -1 เส้นนะครับ ก็มีการเรียกอีกหลายแบบนะครับ เราจะบอกว่าโหนด ครับนี่คือจำนวนเส้นครับ ถ้ามันสนใจที่กราฟสนใจที่ต้นไม้นะครับ จะเรียกอะไรบ้างครับ เราจะเรียกว่าโหนด E เนี่ย เป็น หลานนะครับ เรียกว่าโหนด A นะครับ โหนด A แล้วกัน A เป็น ancestor นะครับ ของ E ครับ ก็คือเป็นบรรพบุรุษนะครับ เป็นบรรพบุรุษของ E เป็นบรรพบุรุษของ E นะครับ ซึ่งถ้ามันยาวกี่ทอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น มีต่อจาก ตรงนี้ครับ มีโหนด F อีกนะครับ ครับ จะบอกว่า B กับ A เนี่ย เป็น ancestor ของ F ก็คือโหนดไหนก็ตามที่อยู่เหนือพ่อของมันไปนะครับ ก็จะเป็น ancestor ทั้งหมดนะครับ ครับ ในสายเนี้ยจะเป็นบรรพบุรุษของมันทั้งหมดนะครับ โหนดที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ครับ B C D เนี่ย เป็น sibling นะครับ เป็นพี่น้องกัน คือเป็นพี่น้องนะครับ โหนดที่อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องกันนะครับ ครับ ส่วนโหนดที่ ไม่มีลูกนะครับ ก็คือโหนด F ครับ โหนด F โหนด 1 2 3 4 นะครับ โหนด 3 โหนด 4 เนี่ยเป็นโหนดใบ เป็นโหนดใบนะครับ คือโหนดไหนที่ไม่มีลูกเนี่ยเรียกว่าเป็น leaf node คือโหนดที่ไม่มีลูกนะครับ เป็น leaf node ถ้าดูครับ อาจจะงงนะครับ เดี๋ยวขอสรุปให้ดูอีกทีนะครับ สรุปจากต้นไม้เล็กเลยแล้วกัน คือเป็น A นะครับ เป็น B เป็น C นะครับ เป็น D ต้นไม้เล็กๆแค่นี้นะครับ ครับ เขาจะเรียกว่า จะมีคำว่าที่เราต้องใช้นะครับ คือมีคำว่า parent ถูกป่ะครับ parent หรือถ้ามีเส้นเชื่อมจาก A ไป B เนี่ย ครับ จะได้ว่า A เป็น Parent ของ B คือ node ที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็น parent ของ node ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ครับ ก็มีอีกหลายเส้นนะครับ B เป็น parent ของ E B เป็น parent ของ C C เป็น parent ของ D นะครับ A เป็น parent ของ F ด้วย ครับ ไว้คำว่าลูกนะครับ เมื่อมีพ่อลูกพ่อแม่นะครับ ก็ต้องมีลูกครับ ชายนะครับ ครับจาก A ไป B เนี่ย ก็จะได้ว่า B เป็น ลูกของ A นะครับ B เป็นชายของ A นะครับ จะมีคำว่า root นะครับ root ครับ root ก็คือ node ที่อยู่บนสุดนะครับ ครับ root คือ node ที่อยู่บนสุดก็คือไม่มี node ไหนชี้เลย ชี้มาหามันนะครับ ไม่มี node ไหนชี้มาหามัน ก็คือ node A นะครับ root คือ node ที่ ไม่มี node ไหน ชี้มาหามันนะครับ ก็คือ node A นะครับ node ที่อยู่บนสุด node ที่อยู่บนสุดนะครับ ครับถ้าเราตัดแค่มองแค่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ครับ มันเป็นต้นเล็กครับถ้าเอา C เป็นรากถูกไหมครับ ก็จะเห็นว่า C เป็นต้นเล็กของต้นไม้ทั้งต้นถูกไหมครับคือ sub tree sub tree นะครับ ก็คือต้นไม้ย่อย sub tree คือต้นไม้ย่อยนะครับ ของต้นไม้ทั้งต้นถูกไหมครับ ก็มี sub tree ได้หลาย sub tree นะครับ ครับนี้ก็เป็น sub tree หนึ่งทั้งต้นทั้งอันนี้ก็เป็น sub อีก sub tree หนึ่งถูกไหมครับ มีได้หลายอันนะครับ sub tree ต่อไปก็มีคำว่า sibling นะครับ sibling เนี่ยคือ นะครับ แล้วมีพ่อแม่ร่วมกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ F มี G อีกตัวนะครับ C เป็น sibling กับ E นะครับ C เป็น sibling กับ E นะครับ ก็เพราะว่าอยู่ในระดับเดียวกันถูกป่ะครับ มีพ่อแม่ร่วมกันถูกป่ะครับ ก็คือโหนด ที่มี พ่อกับแม่ ร่วมกันนะครับ ก็จะเป็น sibling กัน นี่แค่นิยามคำนะครับ แล้วก็มีแบบ มี leaf node นะครับ node ที่เป็นใบเนี่ยก็คือ node ที่ ไม่มีลูกนะครับ ตามตัวอย่างนี้ก็เป็น node D node E node G นะครับ คือ node ที่ไม่มีลูก แล้วก็มีความลึกนะครับ Depth depth เนี่ยคือความลึก ก็คือลึกลงมากี่ชั้นนะครับ อย่างเช่น node รากเนี่ยดูครับ node รากเนี่ยก็คืออยู่ที่เลเวล0นะครับ depth ครับ นี่คือเลเวล0ถูกครับ นี่คือเลเวล1ถูกปะนี่คือเลเวล2ถูกครับ นี่คือเลเวล3ครับ นี่คือระดับชั้นที่3ถูกครับ depth ของ node A ก็คือ0ครับ depth ของ A นะครับ ก็คือเท่ากับ0 depth ของ B ก็เท่ากับ depth ของ F ถูกครับ ก็คือ1 depth ของ B เท่ากับ depth ของ F ก็คือ1นะครับ depth เนี่ยก็คือ ดูว่าลึกลงมากี่ชั้นนะครับ จาก root ถูกครับ depth ของ D ก็คือ3ถูกครับ คืออยู่ที่ระดับชั้นที่เท่าไหร่นะครับ นี่คือความลึก Height นะครับก็คือความสูงของ subtree นะครับ height คือ ความสูงของ subtree นะครับ คือความสูงของต้นไม้เนี่ยครับก็คือมองจากว่า จากรากจนถึงต่ำสุดเนี่ยสูงเท่าไหร่หรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็จะสูง 4 ถูกครับ ให้ height เริ่มต้นให้ height เป็นยังไงครับ ถ้าอย่างเนี้ยมี node เดียวครับ เราให้ height เป็น0นะครับ มีแค่ root นะครับ ครับ มีแค่ root ให้ height เป็น0นะครับ ถ้า เป็นต้นไม้ว่าง height เป็น-1ก็คือไม่มีอะไรนะครับ เป็น-1ก็คือขึ้นเดี๋ยวเรากำหนดนะครับว่าให้ height เป็นให้เราวัดระดับความสูงยังไงนะครับ ครับนี้กำหนดว่าวัดระดับความสูงนะครับ จากต่ำสุดถูกครับ คือเลเวลสุดท้ายนะครับที่มันอยู่ ถูกปะ ดังนั้น ต้นไม้ต้นนี้ก็จะสูง3นะครับ ครับ ถ้าถามว่า height ของ B เป็นเท่าไหร่ถูกครับ คือเอาเลเวล ล่างสุดที่มันมีนะครับ ลบกับเลเวลของมันเองนะครับ ก็คือ2นะครับ height ของ A ก็คือ3นะครับ Height ของ A เนี่ยก็จะเท่ากับ3ลบ0นะครับเท่ากับ3 height ของ G นะครับ ครับ ก็คือต่ำสุดของมันก็คือ2ครับ2ลบ2ก็คือ0นะครับ height ของ G คือ0ถูกครับก็คือมีต่ำกว่ามันอีกกี่ระดับนะครับนั่นคือ height คือความสูงนะครับ สิ่งที่เป็นโครงสร้างต้นไม้นะครับ มันก็แฝงอยู่นะครับที่เราใช้โดยที่เราไม่รู้นะครับก็อย่างเช่นพวกโฟลเดอร์นะครับ ครับเวลาเปิดโฟลเดอร์เข้าไปดูครับ โฟลเดอร์ชั้นนอกสุดถูกครับ คือเหมือนเป็นรากถูกครับ พอเราเปิดโฟลเดอร์ถัดมา ถูกครับ ก็ลงไปถูกครับ อย่างเช่นเรามีโฟลเดอร์ drive C นะครับ drive C ก็จะมี driver โปรแกรมถูกครับ โครงสร้างพวกนี้ก็ถูกเก็บเป็น ต้นไม้เลยครับก็คือมี drive C ต่อเป็น driver ทำเป็นโปรแกรมนะครับ ครับซึ่งในไดของ driver เนี่ยก็จะมีอีกหลายตัวถูกไหมครับ โครงสร้างพวกนี้คือถูกเก็บเป็นต้นไม้นะครับที่เราใช้อยู่ ครับ นี้เรามาดูต้นไม้เฉพาะนะครับที่ ควรรู้จัก ที่เรามีอยู่นะครับ นี่ก็มี การดูสมาชิก การดูสมาชิกนะครับ ในต้นไม้ ถูกไหมครับ คือ การ traversal นะครับ คือการแวะเวียนในต้นไม้นะครับ อย่างเช่นต้นไม้เป็นอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ7ครับ เขาก็จะมีการ แบบแรกก่อนนะครับ post order post order นะครับ post order นี่ก็คือจะทำ ก็จะดูการทำนะครับคือ1ดู sub tree ก่อนนะครับ ครับ2ครับ ดูรากนะครับ ครับ ตอนที่เราดู sub tree นะครับ ครับพอเริ่มต้นเราดูที่1ครับ post order ของ1ครับของต้นไม้ต้นนี้นะครับก็ดู sub tree ต้นนี้ก่อนถูกครับ ตอนที่เราดู sub tree เนี่ยเราก็ดู sub tree แบบ post order ถูกครับ ตรงนี้นะครับ ครับ เราทำ post order ครับ post order ต้นไม้ที่มีลูก มีรากเป็น T นะครับถูกไหมครับ ครับ เราก็ไล่ทำ post order ครับก็คือต้องทำ sub tree ก่อนนะครับ ก็ทุกๆนี่ root r แล้วกันครับทุกๆต้นไม้ T นะครับที่เป็นสมาชิกของลูก ที่เป็นลูกของ r หรือครับ for all t ที่เป็น ลูก ของ r นะครับ ครับเป็นลูกของโหนด r เนี่ย เราก็ post order t ถูกครับ t ถูกครับ จากนั้นก็ ปุ๊บทำเสร็จครับก็คือค่อยมาทำรากนะครับก็ print r ก็คือ visit r นะครับ ถูกครับก็คือเราจะทำอะไรกับ r ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ visit r ถูกครับ นี่คือ post order ถ้าเป็น pre order นะครับ pre order แค่กลับกันนะครับ กลับกับ post order นะครับก็คือเรา root ก่อนนะครับ ก็ visit r ก่อนถูกครับจากนั้นก็ทำกับ ก็ pre order กับ ทุก sub tree นะครับ เขาให้ pre order ทุก sub tree ถูกครับ ถ้าเป็น in order นะครับก็คือจะทำ sub tree ซ้ายก่อนนะครับ sub tree ด้านซ้าย นะครับแล้วก็ visit r นะครับ ก็ค่อย in order sub tree ที่เหลือนะครับ ครับ ถ้าบอกไปอย่างนี้อาจจะงงนะครับลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับถ้าเราทำ post order กับต้นไม้นี้ถูกไหมครับ ทำ post order กับต้นไม้นี้ ครับ post order กับต้นไม้เนี้ยเริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องทำอะไรก่อนครับทำกับทุก sub tree ครับ ที่เป็นลูกของ r ถูกครับก็คือทำกับทุก sub tree ครับก็คือ sub tree นี้ก่อนถูกครับวิ่งมาปุ๊บวิ่งมาที่นี่ถูกครับ วิ่งมาที่นี่ครับไม่มี sub tree แล้วถูกครับ visit สมมติว่าเป็นการปีนครับก็เลยได้ออกมาเป็น3ถูกป่ะ กลับมาปุ๊บ ก็ต้องทำ sub tree นี้ก่อนถูกป่ะครับ4ถูกป่ะหมด sub tree แล้วก็2ถูกป่ะครับ Subtree ถัดมาก็คือ5ถูกไหมครับ subtree ถัดมาก็คือ6ถูกไหมครับ6ก็ต้องทำ subtree ของมันก่อนก็คือ7ก็6ก็1นะครับ ก็รู้ทีหลังถูกไหมครับ ก็ได้มาเป็น3 4 2 5 7 6 1นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ก็คือเราต้อง มาที่ root ถูกไหมครับปุ๊บ จากนั้นก็ทำทุก subtree ของมันก่อนนะครับ ก็เข้า subtree ตัวแรกถูกครับ subtree ตัวนี้ ก็ต้องเช็คกับทุก subtree ของมันถูกครับ ก็คือ3 3ไม่มี subtree แล้วถูกไหมครับ ไม่มี subtree แล้วก็ visit ออกมาก็ได้3ถูกครับ กลับมาที่2ครับทำ subtree ของมันคือ4ครับ2ทำกับทุก subtree แล้วก็เลยออกมาเป็น2นะครับ ครับ ก็กลับมาปุ๊บทำ subtree ถัดไปครับ ก็คือ5เพราะ5ไม่มี subtree แล้วครับ มาทำที่6ครับถูกป่ะครับ6ทำ subtree ของมันอีกก็คือ7ครับ ก็เลยออกมาได้ออกมาเป็น7ปุ๊บ subtree หมดแล้วก็คือ visit r ครับก็คือ6ก็1นะครับ นี่คือ pre order เอ้ยนี่คือ post order นะครับ ต่อไปก็ pre order ครับ pre order เนี่ย เราก็ต้อง visit r ก่อนถูกครับ เข้ามาปุ๊บก็ visit r เลยก็เป็น1ครับ ก็ทำกับทุก subtree ครับ